สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ป๋าเทพ เบรกขายขนมเปี๊ยะ ไปทำไร่ราชบุรี ยอมใช้เงินวันละ40บาท เก็บเงินใช้หนี้หลักล้าน ชีวิตไม่สิ้นก็คงดิ้นกันต่อไปละค่ะ คงจะเป็นนิยามประจำตัวให้กับตำนานซุปตาของเมืองไทย ป๋าเทพโพงามตลกเก้าชีวิต ที่ผ่านการทำธุรกิจมาแล้วกว่า 20 กิจการ จนล้มไม่เป็นท่ากับอาชีพล่าสุดขนมเปี๊ยะขั้นเทพ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักเบรกกิจการ หันหลังให้วงการผันตัวไปทำไร่ทำสวนที่ราชบุรีอีกแล้ว งานนี้ตลกในตำนานป๋าเทพขอควงศรีภรรยาจุ๋ม ภัสราวรรณภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก มาเปิดใจเต็มๆในรายการบันเทิงสุดแซ่บแซ่บสตอรี่พร้อมอัปเดตชีวิตว่าตอนนี้การเป็นอยู่ลำบากมากน้อยแค่ไหน โดยพิธีกรได้ถามว่าหายหน้าหายตาไปจากวงการไปนานมาก นึกว่าหยุดกิจการขายขนมเปี๊ยะอีกแล้ว โดยป๋าเทพได้บอกว่าไม่ได้หยุดนะ แต่เรากำลังย้ายร้านขนมเปี๊ยะมาทำที่ไร่ เดี๋ยวจะทำน้ำทำเครื่องดื่มอะไรด้วย ซึ่งตอนนี้ก็หยุดทำมา 2-3 เดือน เหมือนเราย้ายฐานการผลิตไปอยู่ที่นั่นตั้งแต่โควิดมา เดี๋ยวจะทำที่ไร่แล้วส่งออกมาตอนนี้เพิ่งสร้างได้ 50-60% เอง เพราะเราคิดว่าทุนน้อยค่อยๆทำ อย่างไร่ก็ตัดหญ้าทำไร่เองหมดไม่มีเด็กช่วย ตอนนี้ก็มาทำไร่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลา ทำไร่จนหน้าดำไปหมดแล้ว ตัดหญ้าอะไรก็ตัดเองหมด โดยคิดว่าตนนั้นก็อายุ 70 แล้วจะมาอยู่ในวงการแบบนี้มันไม่ใช่แล้ว ก็เลยมาทำไร่รายจ่ายไม่น้อยเลย เหมือนเราไม่ได้ทำอะไรนะ แต่รายจ่ายมันไม่หยุด วัวควายมันก็ต้องกินทุกวัน มันกินเยอะ 30-40 ตัวที่อยู่ที่ราชบุรี ซึ่งพิธีกรยังได้ถามต่อว่าตอนนี้หนี้เหลืออีกเท่าไหร่ ซึ่งป๋าเทพก็ได้บอกว่าเหลือหนี้ไม่มากแล้วล่ะ พอได้หายใจ พอได้จัดการได้บ้าง ตอนนี้ถ้าไร่เสร็จอาจจะทำเป็นที่ท่องเที่ยว มีการสอนทำปุ๋ยคงดีขึ้น การมาอยู่ต่างจังหวัดก็ดี อย่างถ้าเป็นกรุงเทพเหมือนเราต้องดิ้นตลอดเวลา ป๋าคิดว่าอายุปูนนี้แล้วคงไม่แก่ตายในวงการหรอก อย่างละครพิธีกรประจำเราก็ทำไม่ไหวแล้ว แต่ยังรับของคนสนิทที่จัดการเวลาได้ ถามว่าท้อมีไหมมันมีแต่หยุดไม่ได้หรอก และคิดว่าทำไมต้องมาใช้หนี้เขา 100 ใช้ได้แค่ 40 บาท ต้องเก็บไว้ใช้หนี้ให้เขา เมื่อไหร่เราจะเบาบางบ้างทุกวันนี้ กลัวจะเครียดตอนไม่มีเงินไปใช้ดอกเขา กลัวเขาว่าเรามีกินไม่กิน ไม่เป็นไรเลย แต่เราต้องใช้หนี้เขา นั่นเองล่ะค่ะ